เป็นคาดให้ความทรงจำ คอยหมุนผ่านไป โลกภาย
ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินๆเหมือนเนิน นาง
ให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา ขอหน่อยนะ ที่จะไปหา ที่รักจ๋า อย่าน้อยใจ เป็นไหน
น้องฟ้าน้องหนัก ชอบน้องพี่ว่า น้องใจนั้นพี่ก็รัก
ฮะ พระเจ้า พระเจ้า
เจ้าเร็ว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 
พระเจ้า
Happy New Year สวัสดีครับทุกคน โอ้โห เล่นเหมือนเด็ก
เฮ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน Happy New Year.